อยากให้ลูกสูงต้องทำยังไง เราทุกคนอยากให้ลูกสูงและลูกๆของเราทุกคนยุคปัจจุบันต้องสูงกว่าพ่อแม่นะคะสำคัญที่สุด 1 อาหาร nutrition นะคะ เราต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ มีผักผลไม้ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ 5 หมู่ก็คือมีโปรตีนทั้งจากพืชและจากสัตว์ ทานให้หลากหลายนะคะ ไม่ทานอะไรซ้ำๆนะคะ แล้วก็ดื่มนมวันละ 2-3 แก้วต่อวัน อันดับ 2 เรื่องของการนอนสำคัญมาก เพราะช่วงของการหลับพักผ่อนจะมีโกรทฮอร์โมนหรือฮอร์โมนการเจริญเติบโตออกมา ควรจะนอนอย่างน้อยวันละ 8-10 ชั่วโมงนะคะ ถ้าได้ประมาณอย่างน้อย 9 ชั่วโมงจะดีมากนะคะ อันที่ 3 ในเรื่องของการออกกำลังกาย คำถามบ่อยๆ คือออกกำลังกายอะไรดีคะคุณหมอ ออกกำลังกายที่มีการกระแทกของข้อต่อกระดูกนะคะ เช่นมีการเล่นกีฬาทั่วไปนะคะ บาส วอลเลย์ เทนนิส ว่ายน้ำ หรือกระโดดโหนบาร์นะคะ หรือแทมโพลีนนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกทำได้ที่บ้าน แล้วก็โยคะการยืดเหยียดก็ใช้ได้นะคะ ส่วนอันดับที่ 4 ที่เราเจอบ่อยๆ ในเรื่องของการนั่งหรือเดินที่ผิดรูปทำให้หลังโค้งงอจากการนั่งเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือเป็นระยะเวลานานๆ อยากให้ปรับให้เด็กอยู่ในท่าที่ถูกต้องหลังจะได้ไม่โค้งงอผิดรูป ข้อสำคัญที่สุดในเรื่องของจิตใจ ไม่ force อะไรลูกเยอะ และพยายาม cheer up เด็ก แล้วก็ช่วยให้กำลังใจเด็กทุกๆเรื่อง เพราะว่าภาวะ stress จะทำให้เด็กมีตัวเตี้ยได้ ทั้งหมดนี้คือปัจจัยในการช่วยให้ลูกเราสูงกว่าพันธุกรรมค่ะ